โอ้โหนะครับ4วันติดเข้าให้แล้วนะครับสำหรับตัวหน้าช่องครับเมื่อวานนะครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านเบนฟิก้านะครับเขาบุกเอาชนะทางด้านกิวอชินเต้ครับไปที่3-0ครับได้เฮเลยนะครับสำหรับตัวหน้าช่องนะครับยังไม่พอนะครับชุดโครงการ3นะครับในครอบครัวของเราก็แตกกันนะโอ้โหนะครับไม่รู้จะสวยงามไปขนาดไหนแล้วครับผมในส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้าครอบครัวนะครับเข้าชมรมนะครับไปที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับหรือว่าจะมาที่ทางแอปเขียวครับ CH09 นะครับมี at sign นำหน้าอยู่นะครับเช่นเดิมนะครับวันนี้มีมาฝาก1คู่1สนามครับสำหรับตัวหน้าช่องนะครับคอยติดตามนะครับว่าจะเป็นคู่ไหนครับว่าจะ win ไปถึง5วันติดหรือว่าจะหยุดแค่นี้นะครับก็วันนี้นะครับผมโฟกัสไปที่ทางด้านศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับทีมอันดับ4นะครับแข่ง26 นัดนะครับมีอยู่45 แต้มนะครับเปิดสนามดอยเชแบงค์พาร์คนะครับพบทางด้านนะครับม้าขาวสตุ๊ตการ์ดนะครับทีมอันดับ10นะครับแข่ง26แมตช์นะครับมีอยู่37 แต้มนะครับคิกออฟในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผลงานการเจอกันนะครับของทั้ง2ทีมนะครับในครึ่งฤดูกาลแรกนะครับเล่นในบ้านของทางด้านสตุ๊ตการ์ดนะครับสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านครับแพ้ให้กับทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับไปที่2-3ครับส่วนฟอร์ม5เกมล่าสุดนะครับของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มที่ทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับชนะ3เกมครับแล้วก็แพ้2ครับในเกมล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะทางด้านโบคุมครับไปที่3-1ครับส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ดนะครับ5เกมที่ผ่านมาครับยังชนะใครไม่ได้เลยครับโดยที่ทางด้านเสมอไป2เกมนะครับแล้วก็แพ้3เกมครับในเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านครับแพ้กับทางด้านห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปที่3-4ครับสำหรับความพร้อมวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านครับแฟรงก์เฟิร์ตครับภายใต้การคุมทีมของท่านดิโนท็อปมอลเลอร์นะครับสภาพทีมความพร้อมวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านอีกอร์มาตูโนวิชครับอีไลวาฮีครับรวมถึงด้านติมอธีชาร์เลอร์นะครับ3แข้งครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับในส่วนการจัดเซตผู้เล่นในวันนี้ครับก็จะวางท่านอูโก้เอคิอิเก้นะครับออกสตาร์ทครับยืนเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับคอยจบสกอร์ครับส่วนในเกมแดนกลางครับก็จะมีทางด้านมาริโอกัสเซ่ครับกับทางด้านคางอูชูนะครับคอยสร้างสรรค์เกมครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับม้าขาวสตุ๊ตการ์ดครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านซิปเตียนฮูเนสนะครับสำหรับความพร้อมวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านดองซากาลูครับคารูไลมุนนะครับรวมถึงด้านนิโคลันนาตีครับ3แข้งครับที่มีอาการบาดเจ็บครับรวมถึงเกมวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านสเตจีอูครับแข้งแนวรับวัย 23 ปีครับที่ติดโทษแบนนะครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มเป็นอย่างมากเลยนะครับแถมในเกมวันนี้พวกเขาต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับเพื่อติดกลุ่ม top 4นะครับซึ่งผิดต่างกับทางด้านม้าขาวสตุ๊ตการ์ดครับทีมเยือนครับช่วงนี้ฟอร์มดูตกนะครับผิดต่างกับช่วงต้นฤดูกาลครับซึ่งฟอร์มดีนะครับแนวรับของทางด้านสตุ๊ตการ์ดครับช่วงนี้นะครับอาการยังน่าเป็นห่วงนะครับโดนคู่แข่งนะครับเจาะได้ตลอดนะครับดูแล้วครับกับเกมในบ้านของทางแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้ครับอย่างมากพวกเขาไม่น่าจะแพ้ในบ้านครับซึ่ง rate นะครับที่เปิดออกมาเสมอไหนเสมอกันวันนี้ครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้าน เจ้าบ้านครับอย่างทางด้านแฟร้งค์เฟิร์ตไปได้เลยครับ เชื่อว่าเกมวันนี้ครับยังไงก็ไม่แพ้ครับ โอกาสที่จะเสมอหรือเก็บ 3 แต้มนี่มีกว้างเลยทีเดียวนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ กลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆครับ ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มในชมรมครับ ไปติดตามนะครับแนวทางตัวอื่นของผมครับ ไปได้ที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับ หรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปเขียวครับ CH09 นะครับ มี at sign นำหน้านะครับ ขอท่านโชคดีมีชัยครับ กับวันเสาร์ครับ ปังๆ ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ